สวัสดีครับผมสวัสดีกับพี่ๆสมาชิกในรอบดึกนะครับคลิปนี้มาเจอกันกับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับที่แปดนะครับผมตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเนาะก็นะครับพี่ๆหลายท่านเนาะอาจจะได้ดูข่าวสารนะครับเนาะในต่างประเทศนะครับเนาะผมก็พูดเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะ ผิดนะครับเนาะพูดเยอะไม่ได้ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่งกำลังแรงใจนะครับพี่ๆถึง พี่น้องนะครับชายแดนในทางอิสราเอลนะครับเนาะก็ขอให้ นะครับกลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกท่านนะครับผมเนาะสำหรับ พี่น้องที่ไปทำงานนะครับผมเนาะ ก็เห็นคลิปแล้วก็ นะครับ ไม่อยากดูบ้างนะครับแต่ก็อยากติดตามข่าวสารนะครับพี่เพราะว่าดูไปแล้วก็หดหู่ใจนะครับเราไม่อยากดูนะครับพี่บางครั้งก็เนาะก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผม สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆคืนนี้เนาะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับ เมื่อคืนนี้วันที่เจ็ดนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวมาเรามาดูผลกันนะครับ วันที่เจ็ด ลาวกาชาดผมให้เก้าแล้วก็ห้าไปนะครับผลที่ออกเก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หกนะครับพี่ๆ อืมนะครับเน้นเน้นเก้าแปดเขาออกแปดหกเนาะกลับหัวเสียดาย เลขเก้าก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่ๆ ในรอบนี้ก็หลุดไปนะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้หนึ่งกับเจ็ดไปนะครับผลที่ออกเก้า ห้า สาม หนึ่ง เก้านะครับ ในรอบนี้หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าของเราไม่มีนะครับ ใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หนึ่งเก้านะครับผม เสียดายแนวทางสลับกันนะครับพี่ถ้าเกิด แนวทางฝั่งนี้เนาะแนวทางดาวโจนส์ VIP มาอยู่ฝั่งนี้ลาวกาชาดมาอยู่ตรงนี้น่าจะได้เฮกันนะครับน่าจะได้เฮกัน ส่วนดาวโจนส์ star นะครับให้เจ็ดกับสามไปผลที่ออกศูนย์ หก แปดกับสาม สาม ห้านะครับสาม ห้าของเราก็ไม่มีนะครับพี่ สาม ห้าของเราไม่มีใครเอา สามไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สาม ห้านะครับ ให้เจ็ด แปดเนาะออกหก แปดนะครับผม ก็แนวทางก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเนาะเฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ๆสำหรับแนวทางคืนนี้เนาะขอให้มาตรงๆเน้นๆขอให้แตกสามตัวก็แล้วกันนะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับผมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคแอดมินของบ่าวหลองเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับ วันนี้ลาวกาชาดนะครับ รอบแรกผมให้ไปที่เลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับ หก หนึ่ง หก เจ็ด หก เก้านะครับสามตัวศูนย์ หก เจ็ดนะครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลขแปดแล้วก็เลขสองนะครับ สายรูด ที่เลขแปดนะครับผม สองหนึ่ง สองห้า สองเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้านะครับ เม็ดเดียวสองแปดเก้านะครับ นี่เลยนะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ star นะครับ ดาวโจนส์ star ตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งนะครับเนาะ ผมได้เลขเจ็ดแล้วก็เลขสามนะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขสามนะครับผม สามศูนย์ สามหก สามแปด เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดนะครับสามตัวเจ็ดสามแปด นะครับ แนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับโอ้ยเนาะลิ้นก็จะพันกันนะครับที่เข้ามารับชมคลิปขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ